สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี และเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม เอ่อวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเวลาเกือบ เอ่อ เขาเรียกว่าเจ็ดโมงเช้าบ้านเราเนาะ ครับอากาศค่อนข้างจะ เย็นสบายนะครับไม่ได้ถึงขั้นหนาวจัดนะครับเนาะ วันนี้ครูเพลงรู้สึกว่า มาทำคลิปเนี่ยตื่นมาตั้งแต่ตีสองแล้วล่ะ มาเรียนรู้มา อะไรจาก นัก ขายทั้งหลายแหล่นะครับ นักขายทั้งหลายแหล่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหล่นะครับผู้สอนผู้รู้ ผู้เก่านะครับ แล้วไปลองทำดูก็เกิดการละเมิดอีกแล้วนะครับผม เนื่องจากความไม่ละเอียด ของตัวเองด้วยไม่อยากโทษใครหรอกครับเพราะว่าบางทีก็เราดูคลิปเนาะเราก็นึกว่ามันจะปลอดภัยแล้วล่ะ พอไปทำเนี่ยความละเอียดมันก็เกิดขึ้นนี่แหละการค้าการขายนะครับก็เลยมาแค่ประสบการณ์ให้ความรู้กันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำหรือคนที่ยังไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์ในการ ที่จะข้ามไปเป็น นายหน้าของ TikTok นะครับของผู้ขายของของผู้ขายสินค้าไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนล่ะครับผมมันต้องมีคุณสมบัติเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครูเพลงก็ไปฟังดูเขาบอกว่า คลิปเนี่ยนะ ที่ทำไปเนี่ย เราลืมไป เอาสินค้ามาลงในตะกร้านะครับ เรามาทำย้อนหลังได้อันนั้นเข้าใจได้นะครับผม เข้าใจได้ แต่มันมีแต่อยู่ มันต้องละเอียดขึ้นกว่านั้นครับก็อยากจะแนะนำผู้ผู้ผู้ที่แนะนำเหมือนกัน นะที่เรียกว่าคนเก่าคนเก่านั่นแหละนะครับคนเก่านี่ก็สำคัญเหมือนกันนะบางครั้งอะนะครับ เก่าจนเก่าเก่าแก่จนกฎ กฎใหม่เขาออกมาแล้วอ่ะไม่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 อ่านกฎใหม่อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะหรือสะเพร่าก็หรือว่ามันเป็นคลิปเก่าก็บอกไม่ถูกนะฮะก็น่าจะ น่าจะเอาออกไปซะนะถ้าหากว่านั้นน่ะน่าจะรู้ตัวเองชาวพี่น้อง TikTok เหมือนกันนี่แหละและพี่น้องชาวโลกโซเชียลเหมือนกันที่ อ่าเป็นนายหน้าที่เป็นอะไรกันนี่แหละหรือไอ้คำสอนต่างๆนะครับเพราะกฎเขาออกมาใหม่เรื่อยนะครับ เราเอาเราไปฟัง เคสสอนเก่าๆนะนะของ ครูคนเก่าหรือว่าของอะไรนะของเขาเรียกว่าคนเก่าซะนะ คนที่บอกว่าคนมีสมาชิกเยอะคนมีอะไรเยอะมีเพื่อนเพื่อนเยอะแล้วนั่นแหละ นะเราไปฟังแล้วเราก็นึกว่ามันยังใช้ได้ยังอัปเดตอยู่นะครับพอไปลงเท่านั้นแหละ พอเราไปทำนั่นแหละครับละเมิดทั้งนั้นเลย อย่างวันนี้ครูเพลงก็โดนไปเนี่ยหน้าไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็เพราะว่าโดนไปตั้งยี่สิบยี่สิบคลิปเลยครับ ลืมปักตะกร้า ไม่ใช่ลืมหรอกครับบางทีเราก็ เราก็ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมเราทำคลิปเอาไว้เยอะๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ดูว่ามันมีแต่ กฎของมันมีแต่อยู่แต่อะไรรู้ไหมครับ คลิปนั้นจะต้อง ไม่เกินสามสิบวัน อ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ครูเพลงรู้นะครูเพลงทำลงไปแล้วผิดแล้วแก้แล้ว นะครับก็ยอมรับผิดละ นะฮะก็ไม่อยากโทษคนสอนเพราะว่ามันอาจจะเป็นเราก็อาจจะไปดูถูกไปดูไปดูอะไรนะไปดูถูกคลิปคลิปที่มันไม่อัปเดต นะฮะคลิปที่มันไม่อัปเดตเราไปดูปุ๊บเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คลิปไม่ละเอียดคนสอนไม่ละเอียดไม่ละเอียดทั้งหมดกับกฎเกณฑ์นะเอาง่ายๆ คนทำก็เลยพลอยผิดไปด้วย นะครับผมอันนี้ก็เลยเอาออกมาแค่ประสบการณ์สำหรับคนใหม่คนที่ฟังครูเพลงอยู่เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆที่ดูครูเพลงอยู่ที่ นั่นอยู่ว่า มันจะ เกิดความผิดพลาดแบบครูเพลงนะครับก็ก็เกิดตั้งแต่แรกแล้วว่าครูเพลงไม่ได้เก่งในเรื่องของ อ่า สินค้าไม่ในการค้าขายอะไรไม่ได้เก่งครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องมาคุยนะบางครั้งอ่ะมันผิดนะผิดก็คือผิดนะครูเพลงก็ยอมรับเพียงแต่ว่า เรามาปรับปรุงกันไหมล่ะ มาพัฒนากันไหมล่ะ นะครับอันไหนที่มัน ไม่ทันสมัยเราก็เอาคลิปออกไปซะไปเสียดายทำไม นะในเมื่อคนอื่นเข้ามาเขาก็มาดูเรานะ ไม่ใช่ไม่ดูในเมื่อกฎเกณฑ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านนะกฎเกณฑ์มันเยอะนะครับ มันเยอะมากๆเลยนะบางครั้งบางครั้งคนเข้าใหม่เนี่ยเขาก็ ไม่ได้ไม่ได้ดูอีกอ่ะไม่ได้ดูเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะนะ อ่า คือไม่ได้อัปเดตตัวเองนะครับเราก็จะทิ้งแต่ภาระแต่โทษคนอื่นคนอะไรไปให้กันก็ก็ไม่น่าจะถูกนะ อันนี้พูดภาพรวมเนาะ อันไหนที่เป็นคลิปเก่าที่สอนแล้วมันมันไปทำแล้วมันผิดกฎหรือว่า มันไม่ละเอียดในการสอนในการบอกในการแนะนำครับไปลบซะครับ นะฮะไปลบซะ อย่าให้คนใหม่ต้องมาผิดต้องมาแก้เลยครับมันมันหมดมันท้อมากเลยนะฮะ บางคนตั้งแต่หาคนติดตามทำถูกกฎระเบียบระมัดระวังขนาดนั้นมันมันก็ลำบากแล้วล่ะสำหรับคนใหม่นะครูเพลงเข้าใจดีเรื่องอย่างนี้ นี่ขนาดครูเพลงก็ ไม่คิดว่าจะมาทำอาชีพถึงขั้นว่าจะต้องเป็นนายหน้านะ เพียงแต่ว่าเรามาอยู่จุดนี้เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเพราะความจริงน่ะ ครูเพลงอยากจะเอาผลงานของตัวเองออกไปแต่ว่าเมื่อเราศึกษาเราก็ต้องปรับตัว นะครับ ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ เรามาอยู่จุดนี้ เราก็ต้องทำตามกฎกติกาของเขานะครับ ถ้าครูเพลงผิดเนี่ยครูจะครูจะไม่อุทธรณ์เลยนะ จะลบออกเลยล่ะคลิปนั้นน่ะแล้วเขาจะพิจารณาอย่างไงให้เราอยู่ต่อไม่อยู่ต่อเป็นเรื่องของเขา นะฮะครูเพลงเป็นคนอย่างนั้นครับเราเป็น เอาง่ายๆเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะไม่รู้จะพูดยังไง ผิดก็ผิดแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือสาเหตุแห่งปัญหา มันเกิดตรงนั้นมันเกิดจากสาเหตุนั้นเราก็ต้องมาบอกกันครับ อ่านะฮะไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อยนะครับผมเพื่อส่วนรวมเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้ไม่ว่าใหม่หรือเก่า นะครับอันนี้พูดภาพรวมไปเลย นะครับ คนที่มาสายสอนนะนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าบางครั้งพูดออกไปนะเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะนะครับ เหมือนกับเป็นเรื่องที่เขาคิดว่าเขาถูกอะนะครับ อะไรประมาณนั้นครับช่วยอัปเดตตัวเองหน่อยนะครับผมช่วยอัปเดตคลิปหน่อยดูดูหน่อยคลิปจะไปเสียดายครับคลิปที่มัน ที่มันไม่ถูกอะนะฮะมันเปลี่ยนแล้วอะนะกฎเกณฑ์กฎชุมชนเขาเปลี่ยนแล้วแล้วก็ไปไปลบออกบ้างครับอย่าให้คนที่เขานิยมเราต้องมาเสียใจกับเราเลย นะครับอย่างครูเพลงเนี่ยไม่ได้อ้อนวอนเลยนะในเรื่องของอ่าถ้าตัวเองทำไม่ถูกเราจะให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นิสัยของครูเพลงเนาะ อ่านะอันไหนผิดก็คือผิดครับครูเพลงก็จะทำผลงานออกมาใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ดู มันเป็นอิสระแก่กันครับผมทำงานแบบสบายดีกว่าผมว่า ครับอันนี้ก็ออกมาเพราะฉะนั้น อ่า TikTok ไม่ใช่ว่า คนใหม่นะครับถ้าเราทำอะไรลงไปเนี่ยเราศึกษาไป ถ้าเกิด TikTok เขาเตือนนี่อย่าอย่าอย่าทะลุดุดันไปนะครับอย่างสมมุติว่าเขาเตือนว่า เราเพิ่มเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็บางคนก็อยากจะได้เพื่อนไวๆใช่ไหมกดปั๊บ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 ติดตามติดตามเนี่ยมันจะมีขึ้นเตือนที่บน ด้านบนของจอนะฮะมือถือเรานั่นแหละ คุณเพิ่มเพื่อนมากไปแล้วเราก็ต้องหยุดนะครับ สำหรับหยุดทั้งวันเลยวันนั้นนะหยุดเลย ครับผมหยุดเลย จะทำไปทำไมล่ะครับ มันเป็นการ ถ้าเราทำไปก็จงใจแล้ว นะเจตนาแล้ว นะ กฎหมายอาญาบอกว่าเจตนาแล้วเตือนแล้วไม่ฟังนะฮะ นั่นอีกแบบหนึ่งและอันที่สองก็คือเวลาลงสินค้าลงในตะกร้าเขาก็จะบอกว่า คุณลงไม่ได้นะ ตรงนี้มัน ตรงนี้ลงไม่ได้นะเขาจะขึ้นมาเรื่อยเตือนเตือนแบบภาษาเขานั่นแหละครับ เราก็อ่านแล้วก็อย่าไปทำ เลิกครับ หยุด เราเราเราทำเป็นอาชีพก็ได้เนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไปรีบไปร้อนไปอะไรทำไม ใช่ไหมครับทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆเห็นเขาได้ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็โอ้ย สมควรได้มันถึงได้ครับแล้วก็คนเรามันมันต่างกันความแตกต่างระหว่างบุคคลครับเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วย เป็นเรื่องของความสามารถด้วย ครับผมเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเห็นเขาได้ก็อยากได้จนจนลืมกฎกติกาเอาง่ายๆจนลืมว่าตัวเองคือใครจนลืมฐานะของตัวเอง นะว่าเราอยู่สถานะไหนความสามารถเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ครับ คนเรามันแตกต่างกันนะครับผมความสามารถไม่เหมือนกันอย่างครูเพลงก็มาทางเพลง เรื่องการค้าเนี่ยครูเพลงบอกตลอดแล้วจะนั่งอยู่สักกี่ปีครูเพลงก็ไม่เก่งหรอก นะครับแต่ว่ามันก็ต้องถึงว่าไม่เก่งก็ต้องพอให้มันอยู่กับเพื่อนได้อยู่กับช่องได้ นะครับก็ถือว่าเขาเป็นบอสของเรานะครับถือว่าเป็นเจ้านายเราเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ก็เป็นภาพรวมนะครับผมขอให้ทุกคนขอให้ทุกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขนะครับผม ก็ขอกราบอำลา เพราะว่าจะให้สัญญาไว้ว่าปณิธานไว้ว่าไม่เกินสิบนาทีในการพูดของครูเพลง ครับอันนี้ก็เก้านาทีกว่าแล้วครับก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่รับฟังรับชมและผู้ที่นิยมในเรื่องของผลงานของครูเพลงนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ